ได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดและใช้อาวุธปืนยิงซ้ำเจ้าหน้าที่ทหารพรานชุดจรยุทธ์สังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4906 ที่บริเวณท่อลอดกลางถนนบ้านไอกาแซหมู่ที่ 6 ตำบลศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้น 3 นาย เวลาต่อมาพันเอกพัศวีโปชดา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 49 พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดอโนไทยเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยพบว่าที่บริเวณกลางถนนใต้ทางน้ำไหลมีหลุมลึก 1 เมตรกว้าง 2 เมตร มีเศษซากชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สปิกนิกหนัก 25 กิโลกรัมจุดชนวนด้วยแบตเตอรี่มีการลากสายไฟเข้าไปในป่าตกกระจายเกลื่อนพื้นถนนและพงหญ้ารกทึบริมทางห่างเข้าไปในป่าตรงจุดเกิดเหตุประมาณ 50 เมตรเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืน M16 อีกจำนวนหนึ่งตกอยู่ สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 นายเพื่อนทหารนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลศรีสาครทั้งหมดมีอาการหูอื้อและแน่นหน้าอกประกอบไปด้วยสิบเอกอัมพลคงเมืองอายุ 33 ปีอาสาสมัครทหารพรานลีซานอูเซงอายุ 28 ปีและอาสาสมัครทหารพรานอัมพลเชาสุ่มอายุ 33 ปีเมื่อแพทย์ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุสิบเอกอัมพลหัวหน้าชุดได้นำกำลังอาสาสมัครทหารพรานจำนวน 6 นายออกจากฐานซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 500 เมตรเพื่อทำการลาดตระเวนตรวจสอบความเรียบร้อยเส้นทางให้กับชาวบ้านซึ่งเดินทางไปออกเสียงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ขณะกำลังเดินลาดตระเวนภายในป่าริมถนนฝั่งละ 3 นายคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ในป่าได้ใช้แบตเตอรี่จุดชนวนระเบิดจนเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเนื่องจากระเบิดแสวงเครื่องลูกดังกล่าวถูกดินของถนนที่อัดแน่นซับไว้ทำให้อานุภาพทำลายล้างของระเบิดลดประสิทธิภาพลงจากนั้นคนร้ายได้ใช้อาวุธปืน M16 ยิงซ้ำกระทั่งสองฝ่ายเปิดฉากยิงปะทะกันนาน 5 นาทีก่อนที่คนร้ายจะอาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าเป็นฝีมือการกระทำของกลุ่มสมาชิกผู้ก่อเหตุความรุนแรงเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์ในการลอบดักสังหารเจ้าหน้าที่ นูอารีซายายิริรายงาน พลตำรวจโทภานุมาตรบุญยลักษณ์ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 2568 พร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกว่า 200 นายพร้อมสั่งการตม.ทั่วประเทศปล่อยแถวพร้อมกันโดยกวดขันเข้มข้นในห้วงระหว่างวันที่ 27 ธันวาคมจนถึง 2 มกราคมนี้พร้อมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวรวมถึงพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่พลตำรวจโทภานุมาตรกล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้ประกาศให้ปี 2568 เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสั่งการตม.ทั่วประเทศปล่อยแถวบูรณาการร่วมกับส่วนราชการต่างๆ เพื่อระดมกวาดล้างอาชญากรรมพร้อมกันทุกจังหวัด เพื่อดูแลความปลอดภัยสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยว ส่งเสริมให้การท่องเที่ยวไทยเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยมอบหมายให้รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ร่วมปล่อยแถวบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ในจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ โดยเน้นการสืบสวนหาข่าวในพื้นที่ เพื่อดูแลความปลอดภัยสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยว บัณฑิตชวลา รายงาน นายรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมนายประเสริฐบุญเรืองสสกาฬสินธุ์เขต 6 ประธานคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎร นางเฉลิมผลหล่อตระกูล นายกอบจ.กาฬสินธุ์พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานเทศกาลมหกรรมผู้ไทยนานาชาติ ประจำปี 2568 ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสายนาเวียง อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับเทศบาลตำบลกุดสิม อบจ.กาฬสินธุ์ ททท.สำนักงานขอนแก่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีกำหนดการจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 23 มกราคม 2568 ที่สวนเฉลิมพระเกียรติใต้อ่างเก็บน้ำสายนาเวียง ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย เพื่อฟื้นฟูขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีศิลปะ และวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ผู้ไทยดั้งเดิม อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสร้างรายได้สู่ชุมชน โดยกิจกรรมภายในงานจะมีขบวนแห่อัตลักษณ์วิถีชีวิตผู้ไทย ขบวนฟ้อนจากผู้ไทยเขาวง นาคู กุจิ นาราย ทั้งหมด 11 ขบวน การสาธิตการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนผู้ไทย สินค้าทั้งในและต่างประเทศ การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านผู้ไทยจากชุมชนและสถาบันการศึกษา การแสดงแสงสีเสียง การแสดงฟ้อนผู้ไทยนับพันคน การแสดงจากศิลปินและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับงานเทศกาลสู่ระดับนานาชาติให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ทีมข่าว Tiger News รายงาน นางสาวชมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดธกส.สาขาว่านคำโดยมีนายวิจิตรศรีสมศักดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของธนาคารธกส.นายนรกรชัยสิทธิ์ผอ.สำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษพร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธีเปิด ด้านนายวารินทร์บรรลือทรัพย์ผู้จัดการสาขาว่านคำกล่าวว่าธกส.สาขาใหม่แห่งนี้เปิดขึ้นเพื่อขยายการให้บริการอำนวยความสะดวกใกล้บ้านให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรโดยเฉพาะลูกค้าธกส.ในเขตตำบลดูตำบลว่านคำตำบลจิกสังทองตำบลหนองแคและลูกค้าในเขตอำเภอศิลาดลอีก4ตำบลให้บริการลูกค้าเงินฝาก 2,484 ราย มียอดเงินฝากรวมกว่า 690 ล้านบาท มีลูกค้าเงินกู้ 11,898 ราย ยอดวงเงินกู้รวม 2,645 ล้านบาท ในการมาใช้บริการใกล้กับบ้านตนเองลดความเสี่ยง มีความปลอดภัยในการเดินทางดีกว่าเข้าไปในตัวเมือง ซึ่งรวมถึงพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการทั้งการรับฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงิน ทั้งในและต่างประเทศ การทำธุรกรรมทางการเงินทุกประเภท รวมทั้งการขอใช้บริการด้านสินเชื่อ ซึ่งมีความสะดวกปลอดภัย เพราะเป็นธนาคารของรัฐบาล เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนกับปีแห่งการยกระดับความสำเร็จ มุ่งสู่อนาคตที่ดีกว่าอย่างยั่งยืนต่อไป บุญทัน ทุศรีวัน รายงาน